วันนี้เป็นวันที่ดีมากๆ ตั้งแต่นี้ต่อไปลอรี่จะเป็นอาจารย์ใหญ่ที่มหาลัยของพวกเรา พี่จ๋ายินดีด้วยนะจ๊ะ โอ้ยไม่เห็นจะมีอะไรน่ายินดีเลย ลิเลียนกับจูนก็เป็นเพื่อนซีกัน ทุกคนนี่คือเพื่อนใหม่ของพวกเธอนะ ว้าวว้าวเขาหล่อเหลาจังเลยอ่ะ นั่งลงสิ เฮ้หวัดดี ขอยืมปากกาหน่อยได้ไหม ขอบใจมากนะ ทำไมเขาถึงไม่ขอยืมปากกาจากฉันล่ะ พี่ลอรี่จ๋าช่วยฉันหน่อยจี มีอะไรเหรอเฮ้ลิเลียน ยายนั่นอยากจะแย่งแฟนหนูอ่ะ พี่ทำอะไรสักอย่างสิคะขอร้องล่ะ อ่าฮะ นักศึกษาใหม่ มานั่งตรงนี้สิ จูน เธอย้ายไปนั่งข้างหลังนู่นไป ขอบคุณมากเลยนะ พี่ลอรี่จ้าจ๋า เพื่อน้องแล้วพี่ทำได้ทุกๆอย่างจ้า พี่จ๋าให้จูนไปนั่งไกลกว่านี้อีกหน่อยได้ไหม จูน ถอยออกไปอีก อีก แค่นั้นยังไม่พอหรอก ฉันจะแอบแกล้งพี่สาวที่เป็นอาจารย์ใหญ่ซะหน่อย <laughs> ป้ายนี้ดูดีขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะเลยเนาะว่าไหม โอ้ยได้เวลาเข้าห้องน้ำสักที นี่มันไม่ใช่ห้องน้ำ แล้วฉันก็ได้เกรด เอฟ มาเริ่มเติม <laughs> เอ้ยไอ้มกตลกง่ายเง่า ลิเลียนเป็นคนที่ชอบเคี้ยวหมากฝรั่ง และนั่นก็ทำให้ทินรำคาญสุดๆ ลิเลียนออกมาที่หน้ากระดานหน่อยสิ ฮ่าฮ่าแปะหมากฝรั่งใต้โต๊ะเนี่ยนะ ฮ่าฉันจะต้องสั่งสอนเธอซะหน่อยแล้ว เฮ้ยอะไรกันเนี่ย โอ้แย่แล้วหมากฝรั่งของฉันนี่นะ เดี๋ยวฉันจะลองกัดมันออกก็แล้วกัน กินอีกกินอีก อืมอร่อยสุดๆ ว้ายแย่แล้ว ดูเหมือนจะได้เวลาลดน้ำหนักแล้วสิเรา ทุกคนฟังทางนี้นะ ห้ามกินอาหารกลางวันเด็ดขาด โห อะไรกันเนี่ย แย่สุดๆ กินอีกสักสองสามคำก็แล้วกัน แล้วค่อยคิดหาทางลดน้ำหนักก็แล้วกันเนาะ <laughs> จู่ๆอาจารย์ใหญ่ก็เข้ามาขัดจังหวะในการสอน ลิเลียนจ๊ะ ขอโทษทีนะ ช่วยไปที่ห้องอาจารย์ใหญ่แป๊บหนึ่งทีสิ ได้ค่ะ พี่มีของขวัญจะให้แน่แว่นตากิ๊บเก๋ ขอบคุณมากเลยค่ะ แต่ไม่เอาอะตุ๊กตายางรูปไก่ มันดูเหมือนเธอเป๊ะเลย <laughs> ดูสิ พี่มีของเพียบเลย แล้วอันนี้ล่ะเป็นยังไงบ้างหรอ ของเรานี้หาได้จากแผนกที่ทำหายเชียวนะ โอ้โห ว้าวว้าวกล้องส่องทางไกลอันนี้สวยงามดีจัง งั้นก็เอาไปเลยจ้ะเอาไปเลย ส่วนพี่จะเก็บไก่เอาไว้เอง <laughs> ฉันอยากจะได้มานานแสนนานแล้ว โอ้ เธอเจอกล้องส่องทางไกลของฉันแล้วนี่นา ขอบใจมากนะ นี่จ้าข้อสอบของพวกเธอ <laughs> ฉันไม่ได้เรียนมาเลยสักนิด ทินไปที่ห้องอาจารย์ใหญ่แป๊บนึงสิผมผมล่ะครับ ผมจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะครับ อาจารย์ใหญ่ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว โชคดีนะ ทินจ๋า อันนี้ฉันให้เธอ ฮะโพยข้อสอบอย่างนั้นเหรอครับ ว้าว เธอนี่สุดยอดเลยลิเลียน ขอบใจมากนะ ฉันก็ดีใจที่ได้ช่วยเธอจ้ะ <laughs> เฮ้ยพวกพวก ดูนี่สิว่าฉันมีอะไร ที่นี่ฉันก็ทำข้อสอบได้อย่างสบายบูแล้ว อืม กระโปรงมันน่าจะสั้นกว่านี้อีกนะว่ามะ โธ่เด็กสมัยนี้เนาะ วันนี้เราจะมาทำข้อสอบย่อยกันนะเด็กๆ ดูเหมือนว่าจูนจะเป็นคนเดียวที่พร้อมสำหรับการสอบในครั้งนี้ ฉันก็จะพยายามลอกนะ โอ้ทำไมถึงได้ยากขนาดนี้ล่ะ อุ๊ย อาจารย์ใหญ่มา คำตอบอยู่ที่นี่แล้วจ้ะ ว้าว ข้อนี้ C ข้อนี้ A เสร็จแล้วค่ะ พี่ยินดีที่ได้ช่วยเหลือน้องจ้ะ <laughs> ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ทินมีแผนการที่ยิ่งใหญ่ วันนี้เขาจะจู้จุ๊บลีเลียนละ ฝันไปเถอะลิเลียน เธอคิดอะไรอยู่นะ จูบอย่างนั้นเหรอ ในโรงเรียนของพี่เนี่ยนะ เมลานี เธอเห็นรองเท้าคู่ใหม่ของฉันหรือยังล่ะ ว้าว กิ๊บเก๋ดีจังเลยเนาะ <laughs> ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ สวยดีเนาะ <laughs> ลิเลียน อ๋อนึกอยู่แล้วเชียว เธอขโมยรองเท้าของฉันมา เอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ การสู้กับอาจารย์ใหญ่มันเป็นความคิดที่ไม่เข้าท่า แต่ก็ยังถือว่าโชคดีที่เธอมีเป้ติดตัวอยู่ตลอดเวลา เรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า ลิเลียน เธอมาสายนะวันนี้เนี่ย แล้วหนูจะรีบไปทำไมกันล่ะคะ ในเมื่อพี่สาวของหนูเป็นอาจารย์ใหญ่อยู่ที่นี่ เรามาปาร์ตี้กันดีกว่านะเนาะเนาะปิดเพลงเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่มันห้องเรียนนะ อาจารย์จะเรียกอาจารย์ใหญ่มาที่นี่ ว้าย นี่มันชักจะเกินไปแล้วนะ ทำไมถึงไม่เรียกฉันเลยเล่า ฮ่า ฉันน่ะชอบปาร์ตี้สุดๆเลยล่ะ <laughs> อ่าเช้านี้รู้สึกดีจังเลย สวัสดีจ้าทุกๆคน อาจารย์เป็นอาจารย์ใหญ่คนใหม่ของที่นี่นะ ว้ายตายแล้ว เด็กพวกนี้ทำอะไรกันล่ะเนี่ย หยุดนะหยุด พอได้แล้วพ่อ พี่ขาตื่นได้แล้วค่ะ เดี๋ยวพี่ไปทำงานสายนะคะไอ้ไอ้ใครเขาปลุกคนอื่นแบบนี้กันเล่าเดี๋ยวปัด อาหารเช้าอย่างนั้นเหรอ ฉันก็อยากจะกินด้วยเหมือนกัน เอามือออกไป นี่มันของพี่ ของเธออยู่ที่นี่จ้า อะไรกันเนี่ย ก็อาหารบำรุงสมองยังไงล่ะจ๊ะ ว้า พี่นี่ช่างห่วงใยฉันจริงๆเลย <laughs> เราจะมาถอดสมการข้อนี้ต่อไปกัน ลิเลียน ออกมานี่สิ เร็วๆ และนี่ก็คือคำตอบของหนูค่ะอาจารย์ คำตอบนี่ผิด ผิด ผิด ผิดอย่างมหันต์ หนูไม่อยากฟังค่ะ หนูเป็นน้องสาวของอาจารย์ใหญ่นะคะ เรื่องนั้นอาจารย์ก็เถียงไม่ได้หรอกนะ สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห โอ้โห ลิเลียน คิดอะไรของเธอเนี่ยเฮ้ยลิเลียน สองบวกสองต้องเท่ากับหกสิ ไม่ใช่ห้า เธอก็น่าจะรู้นะใช่ปะ คุณจะสอนให้มันยุ่งยากไปทำไมกันล่ะเนี่ยฮะ ฮ่าฮ่า ฉันไม่เห็นด้วยนะคะ พอกันทีครับ เลิกเรียนได้เด็กๆ
Huh.
คำตอบที่ถูกต้องคือสี่ต่างหากล่ะ ลิเลียนกำลังหลับปุ๋ยในระหว่างเรียน เอ้าอาจารย์ใหญ่ สวัสดีครับ อาจารย์คอไซคะ นักเรียนของคุณนอนหลับค่ะ ผมไม่อยากจะปลุกเธอนะครับ เดี๋ยวฉันปลุกเธอเองค่ะ เฮ้นี่ น้องสาว ต้องการอะไรนะ พี่ว่านอนหมุนหมอนน่าจะสบายกว่านี้นะ อ๋อ จริงของพี่เนาะ บายจ้ะ อ๋อ เรียนกันต่อดีกว่าเนาะพวกเรา เอาไปเลยเพื่อนๆ ใครปาเข้าเป้าคนนั้นชนะ ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครชอบอาจารย์ใหญ่สักเท่าไหร่นะ หวัดดี ฮ่าฮ่า พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย เลวร้ายที่สุดเลย อุ๊บ นี่คือความจงรักภักดีระหว่างพี่น้องของแท้เลย ลิเลียนอยากจะแกล้งอาจารย์สักหน่อย ทานให้อร่อยนะคะ ขอบใจมากนะ นี่เธอจ๋าคอยดูนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ฉันชอบแอปเปิล เอ้า โอ๊ยฟันฉัน นี่มันแกล้งกันหรอกเหรอเนี่ย ผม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 เปล่าๆนะครับ นี่มันก็เกินไปแล้วนะครับ อาจารย์ใหญ่ ฉันก็โดนเหมือนกันค่ะ พูดเรื่องอะไรกันคะ หนูไม่เห็นจะรู้เรื่องอะไรเลย ยินดีด้วยนะครับได้เรียน ตั้งแต่นี้ต่อไปคุณคืออาจารย์ใหญ่ของมหาลัยแห่งนี้ครับ ท่านประธานก็อยากจะแสดงความยินดีกับคุณด้วยเหมือนกันครับ ใช่จ้ะน้องสาว ยินดีด้วยนะจ๊ะ คุณชอบวิดีโอของเราหรือเปล่า คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะว่า คุณชอบตัวละครไหนมากที่สุดกันเหรอ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของพวกเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสุดเฮฮาตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ